คือเฮีย วันนี้เฮียมาซื้อวาล์ว
ครับผม
ทำไมถึงมาซื้อวาล์วตัวใหม่คะ
ก็เพราะว่าตัวนี้เราใช้มาแล้วมันตรงนี้มันหักมันหลุดก็เลยซื้อ
โอ้
ใช่
ไม่ใช่หลุด เป็นเพราะว่ามันหัก
ครับ
แล้วรู้ไหมทำไมมันถึงหัก
ก็น่าจะเกิดจากแรงดันแก๊สครับ
ไม่ใช่ เป็นเพราะว่าตอนที่เราขันเข้าถัง
ครับ
นะคะอันนี้คือสภาพสมบูรณ์นะ อันนี้คือตัวใหม่ที่เฮียซื้อนะคะอ่ะ ที่มันหักมันเกิดจากการที่ว่าช่วงจังหวะที่เราขันเกลียวพวงมาลัยตัวเนี้ย เราโยกไปโยกมาใช่ไหมนั่นแหละ มันทำให้ไปการขัดอะไปขัดมันพอไปขัดมันแล้วมันหักได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องนะเฮียมาเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีให้นี่เฮียซื้อวาล์วตัวใหม่แล้วนะเพื่อนๆดู ลักษณะการใช้งานที่ถูกต้องแล้วไม่ทำให้มันจะหักแบบนี้แล้วเรากลับมาซื้อใหม่หูยหลายบาทนะจ๊ะหลายบาทมาขอบอกวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะเพื่อนนะ จังหวะที่เราขันเราจับแค่เกลียวพวงมาลัยขันเข้าถังอย่างเดียว อย่าไปโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาบิดไปบิดมาเกลียวมันหักได้นะจ๊ะพอมันหักเราได้ซื้อใหม่นะจ๊ะเนี่ยขันเกลียวพวงมาลัยอย่างเดียวจ้ะเพื่อนจ๋าขันให้เข้านะขันให้เนี่ยเห็นไหมมือหวาจับเนี่ยคือเราขันแค่เกลียวพวงมาลัยนะนี่ไงเนี่ยนี่ขันให้แน่นขันให้ตึงก็จบแล้ว อย่าไปโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาหักเพราะว่าเหมือนเราไปขัดลำมัน
ครับ
นะคะลักษณะการใช้งานที่ถูกต้องคือหน้าตาแบบนี้นะมันก็จะอยู่กับเราได้นานนะคะ